สิ่งนี้เป็นการตลาดที่สนับสนุนความหลากหลายทางเพศแค่เปลือกนอก และสิ่งนี้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ลดทอนความสำคัญของการเรียกร้องสิทธิความหลากหลายทางเพศ มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ Rainbow Washing
Rainbow สีรุ้งทางสังคมศาสตร์ในที่นี้หมายถึงคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับกลุ่ม LGBT นะครับ washing ที่แปลว่าการชำระล้างหรือว่าถ้าพูดในไม่ดี washing ก็คือการป้ายป้ายไปละการป้ายสีปกติทุกๆปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มรณรงค์ความหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาก็จะทำกิจกรรมรณรงค์ทางสังคมนะแต่ก่อนเป็นเพียงแค่การเดินประท้วงนะครับการเรียกร้องข้อระเบียบทางการทำงานการสมัครเรียนนะครับเพื่อลดการกดขี่และการเลือกปฏิบัติทางเพศนะครับปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมเรียกร้องพวกนั้นเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ทางอินเทอร์เน็ตนั้นเราจะเห็นว่าบางแบรนด์บางค่ายพอถึงกิจกรรมที่เกิดการรณรงค์ความเสมอภาคทางเพศเราก็จะเริ่มเห็นบัญชีใน Facebook เริ่มเปลี่ยนเป็นสีรุ้งใช่ไหมหรืออาจจะเป็นรูปแบรนด์โลโก้บริษัทองค์กรแล้วก็มีแถบคาดรุ้งมันคือการแสดงออกว่าแบรนด์นั้นเนี่ยให้ความตระหนักให้ความสนใจให้คุณค่ากับการรณรงค์เรื่องความเสมอภาคทางเพศแต่พอเติมคำว่า washing เข้าไปทุกคนเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์มีสีรุ้งขึ้นมาเฮ้ยเราทำบ้างไม่งั้นเดี๋ยวเราตกกระแสความเสมอภาคทางเพศที่เราเรียกร้องที่คุณเอาสีรุ้งไปป้ายไปดูซิบริษัทองค์กรคุณรับพนักงานแบบเลือกปฏิบัติทางเพศสภาพไหมเงื่อนไขทางกฎหมายทางเงินเดือนทางรัฐสวัสดิการยังไม่ได้แก้ไขเลยนี่ไม่เห็นเลยว่าองค์กรนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนภายในหรือการสนับสนุนที่แท้จริงเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นแค่แคมเปญเปลือกภายนอกทางบัญชีโซเชียลมีเดีย
อาจารย์จึงแนะนำถึงการสนับสนุนความหลากหลายทางเพศอย่างเหมาะสม
หลายๆองค์กรนะครับที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับหรือเป็นบริษัทข้ามชาติก็จะมีความคาดหวังจากสังคมนะว่าจำเป็นที่จะต้องมีการยอมรับความหลากหลายทางเพศหรือในบริษัทเองก็จะต้องมีกฎระเบียบหรือขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆที่ทำให้คนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเข้าร่วมทำงานนั้นได้เมื่อท่านออกโรงออกตัวออกภาพลักษณ์ไปแล้วนะครับฉะนั้นต้องระวังบริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะโดนตรวจสอบนะครับว่านโยบายทางด้านการกีดกันทางเพศยังมีอยู่จริงหรือเปล่าเงื่อนไขการสมัครงานเงื่อนไขการให้เงินเดือนเงื่อนไขการเลื่อนตำแหน่งถ้าเรายอมรับวิธีคิดนี้แล้วนะครับแบรนด์นั้นๆจะต้องมีความจริงใจจริงใจที่จะโอเคเราจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ข้อที่สองจะต้องจริงจังหมายถึงว่ากฎระเบียบอะไรที่เก่าไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะครับจะต้องไป rethinking นะไปคิดมาใหม่เออกฎระเบียบนี้โปรโตคอลนี้ที่เคยใช้ในองค์กรมา ยี่สิบสามสิบ ปีต่อไปไม่ได้ละนี่คือการ open mind รับมือกับคนรุ่นใหม่นะครับที่เขา ไม่นิยามทางเพศชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์ถ้าจะกระโดดลงกิจกรรมรณรงค์ทางสังคมนี้นะครับถ้าลงบัญชีใน Facebook Twitter โซเชียลใดๆแล้วเนี่ยหลังบ้านต้องไปปรับปรุงให้ตรงกับหน้าบ้านด้วย
ซึ่งการตระหนักและให้ความสำคัญถึงแนวทางการสนับสนุนความหลากหลายทางเพศอย่างเหมาะสม ก็อาจถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีในการขับเคลื่อนสังคมด้วย
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าปกติกิจกรรมทางรณรงค์เนี่ยตอนแรกๆเขาจะรณรงค์เรื่องความรับรู้เราก็คนนะเราก็มีสิทธิเราก็มีสวัสดิการเราก็มีความต้องการเหมือนกันอย่าตัดสินเราเพียงแค่เพราะว่าเราไม่ใช่เพศหญิงหรือเพศชายพอเลยพ้นเรื่องของความตระหนักรู้เขาเริ่มรณรงค์เรื่องกฎหมายเรื่องโปรโตคอลเช่นกฎระเบียบในองค์กรในบริษัทนะครับการเลือกปฏิบัติในทางสังคมต้องปรับเปลี่ยนเรื่องกฎระเบียบเรื่องกฎหมายนะครับเรื่องท่าทีที่มีต่อกันนะครับอย่าเพียงแค่ความฉาบฉวยใครๆก็เห็นแหละบน Facebook บนบัญชี Instagram บน Twitter ใครๆก็เปลี่ยนเป็นรูปสีรุ้งแป๊บๆหนึ่งได้แต่ถามว่าตัวตนที่แท้จริงคุณยอมรับความเสมอภาคความหลากหลายทางเพศไหมบางคนอาจจะมี bias อยู่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ยังคงต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับหวังว่าปรากฏการณ์ Rainbow Washing ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ
ในปัจจุบันที่กระแสเรื่องความหลากหลายทางเพศได้รับการพูดถึงมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเดือน Pride Month ทำให้ธุรกิจต่างๆ หยิบเอาประเด็นนี้มาสร้างความสนใจเพื่อให้ผู้บริโภคยอมรับความเป็นสากล แต่สุดท้ายแล้วจะดีกว่า หากเราทุกคนไม่ว่าจะเพศใดก็ตาม มีความปรองดองและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทำให้สายรุ้งอันสื่อถึงความหลากหลายทางเพศ ได้สื่อสารอย่างจริงใจและจริงจัง ก็อาจเป็นการสนับสนุนที่แท้จริง และลดการตลาดแบบ Rainbow Washing ไปได้นะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Rainbow Washing ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรมาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดก่อนจะคลิก พลิกสังคมให้ดีขึ้น
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม